สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณเรศว์ เกิดนาค อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1เลขที่ 12 วันนี้จะมานำเสนอ สถานที่ ท่องเที่ยว คือพระราชวังจันทน์ครับ
พระราชวังจันทน์ เป็นพระราชวังโบราณที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน ฝั่งตะวันตกในตำบล บ้านคลอง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก
ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นที่ประทับของพระองค์เมื่อทรงดำรงตำแหน่งอุปราช ในตอนนั้นเมืองพิษณุโลกยังมีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของกรุงศรีอยุธยา
วัดศรีสุคต เป็นวัดหนึ่งวัดสำคัญที่ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นอกกำแพงพระราชวังจันทน์ จังหวัดพิษณุโลก โบราณสถานแห่งนี้ประกอบด้วยเจดีย์ประธาน ทรงระฆัง มีเจดีย์ลายประจำมุมทั้งสี่มุม โดยทางด้านหน้าวิหาร หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และทางทิศใต้ของวิหาร เป็นอุโบสถ ซึ่งเหลือหลักฐานเพียงส่วนฐานเขียงรองรับฐานบัว และยังมีซุ้มจะนำประดิษฐานพระพุทธรูป ปางมารศรีวิชัย ปูนปั้น อยู่สี่ด้าน
วัดโพธิ์ทอง ตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้นอกกำแพงพระราชวังจันทน์ ประกอบด้วยเจดีย์ ประธานที่เหลือเพียงส่วนฐานเขียง มีเจดีย์ลายประจำมุมทั้งสี่มุม วัดวิหารทอง อยู่ทางทิศใต้ของพระราชวังจันทน์ จะเป็นเจดีย์ประธานที่มีรูปแบบ เป็นพระปรางค์ในสมัยอยุธยาตอนต้น ซึ่งปัจจุบันนั้นเหลือเพียงฐานเขียง และ บัวลูกฟักเท่านั้น สันนิษฐานว่าเคยเป็นที่ประดิษฐาน พระ อัฏฐารสที่ปัจจุบันได้ประดิษฐานอยู่ภายใน อุโบสถวัดสระเกศนั้นเอง ก็เลยได้มีการจำลองพระพุทธรูปขนาดเท่าองค์จริงมาประดิษฐานไว้ในวิหารดังเดิม วัดนี้น่าจะมีอายุมายาวนานราวๆพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21